สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะ เมื่อคืนนี้ป้าก็นอนดึกเหมือนเดิม คือตั้งแต่วันศุกร์กลับมาก็นอนกันตีสองตีสาม เมื่อคืนก็รู้สึกว่าตีสาม ตอนนี้เที่ยงสิบห้าแล้ว ป้าเตรียมตัวจะกลับไปทำงาน หลานๆก็ยังไม่ตื่น เดี๋ยวมาแอบดูหลานๆกันค่ะ <laughs> นอนคุมโปงมืดตื้อ โอเค ออกมาดูหลานชาย ก็ยังหลับสบายอยู่เนอะ ปล่อยหลับไป เมื่อคืนบอกให้ย่าทำก๋วยเตี๋ยวสองจาน ทำข้าวหนึ่งจาน กินกันไม่หมด ส่วนหลานสาวไม่ได้กิน ดีใจเพราะว่ากินกลางคืนแล้วมันจะอ้วนเนอะ แต่เขาให้ทำย่าก็ทำให้แหละ ตอนนี้เที่ยงยี่สิบแล้วค่ะ ก่อนกลับบ้านก็ขอออกไปรดน้ำต้นไม้ก่อนเนอะ เออ กี่องศาเอ่ย สามสิบห้าองศาเซลเซียสค่ะ ถือว่ายังโอเคอยู่นะคะ บางประเทศบอกว่าอีกไม่กี่วันเขาก็จะเริ่มเปิดฮีเตอร์แล้วค่ะ เพราะว่าของเขาหนาวแล้ว แต่ของป้ายังร้อนอยู่เลย ก็รดน้ำต้นไม้หน่อยแล้วกันเนอะ จริงๆแล้วใส่หน้ากากเนี่ย จะป้องกันแดดมากกว่าป้องกันอย่างอื่นนะเนี่ย โอเค ปีนี้ป้าคิดว่าป้าปลูกพืชผักมากกว่าทุกปีเลยนะ แต่ว่ามันไม่ขึ้นงามเหมือนทุกปีเลย เคยปลูกผักคะน้าขึ้นงามมากค่ะ คือก็ไม่ค่อย ก็ไม่ใช่ว่าต้นใหญ่นัก แต่ก็งาม ผักคะน้าผักกวางตุ้ง ป้าปลูกแล้วก็เราก็ได้กินผลนะ มาปีนี้คิดว่าปลูกแล้วไม่ดีเลย แล้วเนี่ยต้นสตรอเบอรี่ตัวเนี้ยตาย ไม่งามเลยค่ะ ดอกไม้ตรงนี้ควรจะปลูกได้ ก็ปลูกไม่ได้ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ต้นส้มก็ใบแห้งค่ะ แย่มากเลยปีนี้ ปีนี้เห็นเขาบอกว่าเป็นปีที่ร้อนที่สุดนะคะ ส่วนไอ้ต้นกระถางกระถางที่ห้อยๆอยู่เนี่ย มีสปริงเกอร์ทุกต้นเลยนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องช่วยรดด้วย เพราะว่ามันไม่พอ ต้นนี้เอามาจากบ้านยายไว้ข้างนอกก็ตายไม่มีเหลือ ส่วนช่วงนี้ป้าก็ชอบล้างนะ พอเรารดน้ำต้นไม้แล้วก็อยากจะล้างมัน ไหนๆทำแล้วก็ล้างมันไปเลย พื้นเพิ้นป้าก็จะล้างไปหมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะจะเป็นคนแบบเนี้ยนะ จะใช้น้ำเปลืองมากเลย แต่ว่าค่าน้ำที่นี่ไม่แพงค่ะ แล้วเขาก็ มีการจ่ายน้ำแบบผู้สูงอายุก็จะจ่ายราคาลดลงมาอีกนะคะ จะล้างเห็นไหม <laughs> ป้าก็จะล้างไปหมดนั่นแหละ แล้วก็ ต้นฝรั่งต้นนี้รักมาก ป้าก็จะรดให้มัน ตั้งแต่ หัวจนหางเลย เอาอย่างนี้ดีกว่านะ หัวจนหางเลย ตามรดไปเรื่อยเลยค่ะ เพราะว่าป้าไม่อยู่ ลุงไม่ได้รดให้ป้าแบบนี้นะ ลุงเขาใช้กระป๋องรดน้ำค่ะ แต่ว่าป้าชอบที่จะใช้สายยางรด เพราะว่ามันไปได้ทั่วแล้วก็ไปได้เยอะตามที่เราต้องการนะ มะละกอก็ คิดว่าไม่รอดแล้ว เนี่ยแหละค่ะ น้ำที่นี่แรงนะคะ แต่ว่า นี่ยังรู้สึกว่ามันอ่อนลงไป เมื่อเดือนที่แล้วจะแรงกว่านี้อีก ป้าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมน้ำมันถึงได้หลีลงมาได้เนาะ อืม รดไปก็พูดไปเนาะ เสร็จเรียบร้อย เข้าบ้านได้แล้วค่ะ ป่านนี้ลุงฉาแต่งตัวเสร็จแล้วเนาะ ได้เวลากลับไปทำงานค่ะ หาหลานสาวก่อน Miranda Hi baby yeah leaving See you next week okay
Okay.
Love you
Love you. Bye.
Bye กำลังหลับสบายเลย หาหลานชายอีกคนหนึ่ง เดวินครับ เดวินครับ Yeah leaving See you next week okay
Mm-hmm.
อืม Love you
Mm.
ไปได้ไปได้ กลับไปลุยกับงานอีกหนึ่งอาทิตย์ ท้องฟ้ามืดครึ้มเลยนะเนี่ย ถึงที่ทำงานแล้วค่ะ ถึงที่ทำงานเรียบร้อยแล้ว วันนี้วันจันทร์ค่ะ ทุกวันจันทร์กับวันศุกร์ป้าจะเอายาย อาบน้ำสระผมแล้วก็ทำผมให้ด้วยนะคะ วันนี้ดูสวยแล้ว เห็นไหมคะ สวย ดูดีแล้ว เสร็จแล้วค่ะงาน ช่วงตอนเช้าแต่ว่ามาทำตอนบ่าย ก็อย่างนี้ค่ะ วันนี้กลับมาหลังเที่ยง ก็ต้องบอกว่าช่วงตอนบ่าย โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย